รถแม่ไปไง
หืม
รถสำล้อแม่
เอาตัวไปแล้ว
ฮะ
เอาตัวไปแล้ว
ไปตั้งแต่หกโมงแล้ว
ไปแล้ว
ไปเร็วก็ได้คิวเร็ว ไปเร็วก็คิวเร็ว สวัสดีค่ะพ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเอายาเอายาให้ยาเม็ดแรก รอแป๊บนึงอ๋อหยำกล้วยอ่ะเออถ้วยนั้นแหละถ้วยกล้วย นั่นแหละถ้วยกล้วย เดี๋ยวเอาน้ำล้างมือให้
ดินมันดี
หืม
ดินมันสวยดี
จ้ะ
ดินไหนมันสวยปลูกผัก
อ่ะกินยาเม็ดแรก
มันปลูกผักปลูกอะไร
เออมันโดนฝนไง
อืมปุ๋ย ทุกสวย
อืม
แล้วเป็นปุ๋ยนะ
อืม
ปลูกผักปลูกไม้ปลูก
นี่น้ำล้างมือให้พ่อนะคะ
ปลูกอะไร ต้นไม้ปลูกอะไรมันสวย
พ่อหย่ำกล้วย
เอามัน
ฮะ
ปลูกผักปลูกอะไรสวยนะ
จ้า อืม
อืมปลูกอะไร ปลูกดีนะนะ
อืม
ปลูกผักปลูกอะไร
จ้ะ
มันดี
อืม
ปุ๋ยนะนะ ได้ปุ๋ยต้นไม้ มาทำไม
ล้างมือ
อืม
วันนี้ไม่มียาขับปัสสาวะนะกินไปเมื่อวาน
อืม
ยาขับปัสสาวะกินไปเมื่อวานแล้ว ที่ฉี่เยอะๆอ่ะกินได้ปะ ที่ฉี่ออกเยอะๆแหละ <laughs> อ่ะแก้วน้ำวันนี้ไม่มีกินไปเมื่อวานแล้วไง
อืม เดี๋ยวนี้
มีน้ำเต้าหู้กับชามะนาวนะคะ
มีเนี่ยเจ้
ฮะ
มีเนี่ยเจ้
อะไรอ่ะ
เรา
อ๋อมีอีกถุงนึงอยู่ในตู้อันนี้เปิดถุงใหม่ให้ พ่อล้างมือแล้วนะคะพ่อกินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
ตอนนี้พ่อกำลังจะกินกล้วยกับยานะคะหลังอาหาร